ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อารันยังไงชินาธิป กายสะอาดลัดฟ้าร่วมฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้นะโดยแบ็กซ้ายอีกาทองนะฮะเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านศาสตร์ลูกหนังถึงประเทศอังกฤษเมื่องานนี้ทางด้านของนนทบุรี เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสามโซนภาคตะวันตกนะฮะจัดการส่งชินาธิป กายสะอาดไปร่วมฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้โดยชินาธิป กายสะอาดแบ็กซ้ายจากทัพอีกาทองมีโอกาสที่จะสัมผัสประสบการณ์ลูกหนังสุดแสนพิเศษที่เลสเตอร์ซิตี้หลังพาทีมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตคว้าแชมป์ช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะร่วมฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของนนทบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของอัสสัมชัญยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสามโซนตะวันตกนัดที่สองวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องสโมสรนนทบุรียูไนเต็ดในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผู้บรรยายยังทึ่งเลยนะเมื่อยกทีมชาติไทยสู้กับบราซิลที่มีมูฮัมหมัดอุสมานมูซา สิบ คนโดยกันนี้ควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกดวลเดือดกับทีมชาติบราซิลทีมอันดับท็อปอันดับหนึ่งของโลกไปอย่างสุดมันนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในศึกฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยทีมชาติไทยจะสู้ได้โดนใจแฟนบอลไทยแล้วก่อนจะพ่ายไป หนึ่งต่อเก้า ในครั้งนี้โดยหนึ่งในสิ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในครั้งนี้เมื่อระหว่างการแข่งขันผู้บรรยายได้ให้พูดถึงนะว่าสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในช่วงครึ่งหลังเหมือนกับทีมชาติไทยกำลังสู้กับทีมที่มีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาจำนวน สิบ คนซึ่งหากว่าทีมชาติไทยของเรานั้นมีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาอย่างน้อย ห้า คนสู้กับทีมชาติบราซิลได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมต้องก๊อปปี้วางเลยไหมก็ถือว่าเก่งคนละแบบนะฮะทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงเปิดโฉมคู่แข่ง แปด ทีมในทีมชาติไทยต้องเจอหากว่าสร้างประวัติศาสตร์โลกได้โดยหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกสร้างประวัติศาสตร์นะฮะผลงานกระหึ่มเวทีโลกทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งทีมชาติไทยจะเข้าไปพบกับทีมรองแชมป์ของกรุ๊ป F ต้องลุ้นกันนะว่าจะเป็นฝรั่งเศสอันดับที่ สิบ ของโลกหรือว่าอิหร่านอันดับที่ หนึ่ง ของเอเชียแต่อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ซึ่งนั่นจะเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่ผ่านเข้าไปถึงรอบนี้ได้และก็มีโอกาสที่จะพบกับทีมชาติปารากวัยท็อปอันดับที่ สิบสาม ของโลกหรือทีมอันดับที่ สาม ดีที่สุดนะฮะจากกรุ๊ป C D และก็ E นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเฉลิมศักดิ์โดนทัวร์อินโดบุก ไอ จี หลังมีจังหวะยกเท้าในเกมดวลกับเปอร์ซิบบันดุงโดยได้รับสิงห์เจ้าท่าได้โพสต์คลิปวิดีโอจังหวะที่ตนยกเท้าในเกมประเดิม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สอง รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโดยการบุกไปชนะเปอร์ซิบบันดุงไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาโดยในเกมดังกล่าวเฉลิมศักดิ์อาคีมีการยกเท้าขึ้นมาก่อนจะใช้มือจับไปที่รองเท้าและก็เตะบอลออกไปอย่างไรก็ตามแฟนบอลชาวอินโดนีเซียและก็แฟนบอลเปอร์ซิบบันดุงเองที่เห็นจังหวะนี้มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก่อนจะบุกมาที่ ไอ จี ของเฉลิมศักดิ์อาคีและก็คอมเมนต์จนเฉลิมศักดิ์ต้องออกมาโพสต์คลิปจังหวะดังกล่าวและข้อความบอกว่า ไอ จี ค้างเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี ประเดิมเกมแรกในศึก เอ ซี แอล สอง ด้วยการเก็บสามแต้มเหนือเปอร์ซิบบันดุงก่อนจะกลับมาลุยศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ เจ็ด โดยจะเปิดสนามแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับตัวแทนของสโมสรจากไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้อดีตกองหลังราชบุรีลาไทยลีกซบทีมลีกโมร็อกโกนะ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งทางราชาอาคาซาบารังกานะฮะทีมในลีกสูงสุดของประเทศโมร็อกโกเปิดตัวคว้าตัวยัสเซอร์บาราเดอดีตกองหลังของราชบุรี เอฟ ซี มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยโดยประกันหลังชาวฝรั่งเศสในวัย สามสิบเอ็ด ปีสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรย้ายมาร่วมทัพราชันมังกรเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ทว่าได้ลงเล่นในเกมเปิดสนามนัดแรกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมเปิดรังพ่ายนครปฐมไป สองต่อสาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนจะแยกทางกับทีมและก็เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของราชาคาซาบรังกาทีมแชมป์ลีกสูงสุดของโมร็อกโก สิบสาม สมัยสำหรับยาเซอร์บราเด้เคยค้าแข่งกับหน้าของสตาร์นิสวราวันเดของฝรั่งเศสก่อนจะย้ายมาที่ราชบุรี เอฟ ซี ในซีซั่นนี้ส่วนในนามทีมชาติติดทีมชาติกินีชุดใหญ่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาไปแล้วมากถึง สี่ เกมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟุตซอลทีมชาติไทยหวังจะคว้าแชมป์ เอ็น เอส ดี เอฟ ไต้หวันพร้อมชนทุกทีมนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะถึงเวลาทีมเบอร์หกได้ของโลกได้โชว์แล้วเมื่อฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนำทัพมาโดยโค้ชถึกสุรพงษ์พรายอยู่วงกุนซือใหญ่วงอาหวังจะพาทัพฟุตซอลสาวไทยเนี่ยคัมแบ็กคว้าแชมป์ เอ็น เอส ดี เอฟ กันอีกครั้งชี้เกมแรกยากเสมอเจอไต้หวันเตรียมทีมมาดีเช่นกันด้านแม็กกี้หวังโค้ชสาวของตัวเล็กไต้หวันบอกเลยนะว่ามาเล่นรายการนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่แล้วและก็พร้อมชนทุกทีมในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของทาง ห้องประชุมศูนย์การค้า เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดโคราชนะฮะได้มีการจัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขัน เอ็น เอส ดี เอฟ Women Futsal Championship สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน จังหวัดนครราชสีมา โดยมี ห้า ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ไทย อันดับที่ หก ของโลก เวียดนาม อันดับที่ สิบสาม ของโลก และก็อินโดนีเซีย อันดับที่ สิบสี่ ของโลก ไต้หวัน อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก และก็จีน อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก ตามลำดับ ฟีฟ่า แรงกิ้งนะฮะ ซึ่งใช้ระบบการแข่งขันแบบพบกันหมด เก็บคะแนนทีม ที่มีคะแนนที่ดีที่สุดนะฮะ คว้าแชมป์ไปครอง ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Futsal Thailand แล้วก็แอปพลิเคชัน T Sport เจ็ด ในขณะนี้สำหรับรายการนี้เตรียมจะใช้ความพร้อมก่อนการแข่งขันอาเซียน Women Futsal Championship สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฟุตซอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในครั้งนี้นั่นเองครับ โดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะลงเตะนัดแรกกับทีมชาติไต้หวัน วันที่ สิบสอง กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ทางด้านของโค้ชถึกสุรพงษ์พรายอยู่วง เฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยกล่าวเลยนะว่าเกมแรกนั้นยากเสมอผมว่าปัจจุบันแต่ละทีมล้วนแล้วจะพัฒนาขึ้นมามากเลยนะ ทุกทีมต่างเตรียมความพร้อม เพราะว่าจะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นในช่วงปีหน้า เราเองนั้นก็จะประมาทใครไม่ได้ ทีมชาติไต้หวันเองก็มีการเตรียมความพร้อมมาเช่นเดียวกัน แต่สิ่งสำคัญก็คือการโฟกัสที่ทางด้านของตัวเองเป็นหลักสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เป้าหมายของทีมไทยก็คือการกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้ง ซึ่งเราก็เป็นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสอง และก็ปีที่ผ่านมาก็จบรองแชมป์ ฝั่งทางด้านของทางแม็กกี้หวังเนี่ยเฮดโค้ชสาวของไทยทีมชาติไต้หวันก็บอกว่าการได้มาเล่นในรายการนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายของเราแล้วแต่ละทีมล้วนแล้วเป็นทีมที่แกร่งในเอเชียขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เชิญเรามาเข้าร่วมในครั้งนี้เราเตรียมตัวมาพร้อมในช่วงนัดแรกและก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกทีมในรายการนี้อย่างแน่นอนครับโดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะลงเตะนัดแรกกับทีมชาติไต้หวันในวันที่ สิบสอง กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาทางด้านของโค้ชถึกสุรพงษ์พรายอยู่วงเฮดโค้ชฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยกล่าวถึงนะว่าเกมแรกนั้นยากเสมอผมว่าปัจจุบันแต่ละทีมล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้นมามากทุกทีมต่างก็เตรียมความพร้อมเพราะว่าจะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าเราเองนั้นก็ประมาทใครไม่ได้ทีมชาติไต้หวันเองก็มีการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้มาเช่นเดียวกันแต่สิ่งสำคัญก็คือการโฟกัสที่ทีมของตนเองเป็นหลักสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เป้าหมายของทีมไทยก็คือการกลับมาคว้าแชมป์ให้จงได้อีกครั้งซึ่งเราเป็นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสอง และก็ปีที่ผ่านมาเราก็จบรองแชมป์ฝั่งของแม็กกี้หวังเฮดโค้ชสาวทีมชาติไต้หวันก็บอกว่าการได้มาเล่นในรายการนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายของเราแล้วแต่ละทีมล้วนแล้วแต่เป็นทีมที่แข็งแกร่งในเอเชียขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เชิญเรามาร่วมแข่งขันในครั้งนี้เราเตรียมตัวมาพร้อมในช่วงนัดแรกและก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับลูกทีมในรายการนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย อี จี สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ